สวัสดีค่ะชา channel ค่ะในวันละเกมซากุระเมเตอร์ค่ะนี้เรามาทำนักเรียนมาขอลาครูไป เที่ยว ไปเลยหมดเลยวันนี้ฉันจะไปขอลาครูไปเที่ยวหวังว่า จะสนุกแหละ ไปกันต่อ โอ้ยครู ไปที่ผัดซุ อ๋อ เออ คนเนี้ย ครูเอาเพื่อนเป็นอะไรทำไมถึงใส่ชุดตัวนี้มาอ๋อลาไปเที่ยว อ้าวทำไมไม่ค่อยไปวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็หยุดเรียนแล้วอ้าวก็พรุ่งนี้มันไปไม่ได้ ขนาดฉันยังชอบเลย ภาษาเจียนเจียเนี่ย อ้าวผอ.อยู่ไหนเนี่ยโอ้ต้องอยู่ห้องประชุมแน่นอน นั่นไงนั่นไงนั่นไง ครูอยู่ห้องประชุมอ้าวครูคนจริงเนี่ย <coughs> โอ้ค่ะหนูขอมาลาค่ะได้เลยจ้าจ้าจ้า โอ้ไม่ได้ อุ๊ย อันนี้ไม่มีใครบ้านใช่ไหมโอเค ฮะ อะไรแป๊บนึงเหรอ ฮะแป๊บนึง ได้เลยเลย ครูบอกว่าได้ไป เที่ยว ไปต่างจังหวัดวันนี้ก็ต้องเตรียมไปต่างจังหวัด ลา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  ลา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  อื้อหือคนนี้จอดข้างในเลยจะออกยังไงเนี่ย เออนะคะ ไม่ได้นะ ไม่ บอยต้องไปช่วยกู มันมาเล่นที่อะไร นั่นไงมันเป็นกูแล้ว เล่นฉันทำไม ใครๆก็ชอบเล่นฉันอ่ะ ไม่กี่เม็ดเธอก็ตายแล้ว พอจะช่วยเกิดมาได้ในตั้งนานนั่น ก็จริงนะสิไปขอลาครูวันนั้นเย้ เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ไม่ลงมาได้ถึงนี่เอง ไม่ต้องรับบริการสำรวจ สีรถ เปลี่ยนสีรถเป็นสีนี้ดีกว่า ว้าว คนรวยมันต้นดี รถพันนี่โอ้ย จะพันดิ เย้ ไปเที่ยววันนั้นเนอะ เย้เย้ได้ไปเที่ยวเย้ วันนี้ทำตัวดีๆหน่อยนะจะไปเที่ยว ได้เลยพ่อ ลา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 มีคนมาเที่ยวเยอะเลยลูก จริงนะพ่อ เจ้าของเรานี่รวยจริงๆเลย จริงด้วย ชอบมากเลยพ่อ จริง พ่อก็ชอบไป จะเอาอันอยู่ข้างบนเลยพ่อ แต่มันร้อนมานานนะลูกแล้วแต่หนูจะเอานะ ตอนเอาสักครั้งหนึ่ง ทำไมมันลนไปนานจังนะพ่อ แต่พ่อดูเหมือนมันจะลนไปเร็วนะ ตอนนั้นพ่อยังบอกว่าลนไปนานเลย ทำไมตอนนี้มาบอกว่าลนไปเร็วแล้ว อ้าว ก็มาสลับกันนี่ โอ้ พ่อคันหัวมาก โอ้ย เจ็บจังเลย เมื่อไปเวลาผ่านมา ทำไมมันนานจัง ก็นี่ไงลูกถึงแล้ว มันนานขนาดนี้ใครจะไปรอรับ ทำไมมันนานขนาดนี้ มันไม่ อันนี้ รถมาเร็วมาก มาเลย มาเลย มาเร็วขนาดนั้นอะ เล่นหน่อย แล้วยังไม่ทันขึ้นรถเลย ไม่เล่นแล้วค่ะ มันไม่ให้ดูขึ้นรถ นู่นนะ มันไปตั้งไกล ขอให้มันเล่นไม่ตายเลย มันเล่นน้ำมันน่ะ โอ้ เหนื่อย เอือบ แล้วก็กลับมาเป็นใหม่ ออกไม่ได้หรอก ออกไม่ได้หรอก เอ้ย เขาไปไหนอ่ะ ฮะ อะ แค่นี้ เล่นได้แค่นี้นี่นะ งั้นหัวอ่อนวอนอีก โอ้ย ไม่ได้อ่ะ เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ลืมกดไลค์ กดติดตามคลิปให้กับช่อง Namcha Ai Channel ค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ